นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ I will come to the English version towards the end. วันนี้วันที่ 10นะคะพฤษภาคมเป็นวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่10พฤษภาคม2558แล้วก็เป็นวันพระด้วย หัวข้อที่หลวงแม่อยากจะยกมาเล่าให้ลูกฟังลูกหลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะแต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินจะพูดถึงเรื่องฝน พูดถึงเรื่องฝนเรื่องฝนเนี่ย <coughs> ใน สัทธรรมปุณฑรีกสูตร มีบทหนึ่งพูดถึงเรื่องฝนที่เป็นบทที่หลวงแม่ชอบมากๆเลย ในบทนั้นพูดถึง ฝนตกต้องเหมือนกันเท่าๆกันเปรียบเหมือนคำสอนของพระพุทธองค์นะคะธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยลงมา เสมอภาคกันแต่ต้นสัก ก็เติบใหญ่เป็นต้นสัก ต้นหญ้าเติบใหญ่ที่สุดก็เป็นต้นหญ้า ตรงนี้สำคัญที่จะบอกถึงว่า ในการเจริญเติบโตของเรานั้น ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเราเดิม potentiality นะคะศักยภาพของเราเดิมมานะเรามีแค่ไหนเมื่อวันซืนสอนใน ตอนเย็นหลังจากที่เราทำวัดแล้วเราอ่านบทที่3ของ โพธิสัตวจรรยาวตารนะคะ อ่านไปแล้วหลวงแม่ก็ดื่มด่ำได้ปลื้มนะคะลูกบางคนก็ อาปากบอไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ประมาณว่าเขาดื่มด่ำกันเนาะก็ดื่มด่ำตามหลวงพี่บางคนก็ร้องไห้ถึงขนาดเอาไปอ่านแล้วร้องไห้เลยนะคะประทับใจมากอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับเดิมเรามีอะไรมาแค่ไหนศักยภาพของเราในการที่เราจะรับฟังแล้วเราจะเข้าใจหรือเราจะรับฟังแล้วเราก็เอาประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพเดิมในบทเรื่องฝนในสัทธรรมปุณฑรีกสูตรพูดถึงศักยภาวะของเราแต่ละคนธรรมะที่พระพุทธองค์ให้นะ เท่ากันหมด เหมือนกันหมดแต่เราจะรับได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับ ฐานจิตของเราฐานจิตของเรานะคะว่าเรามีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นอะไร นี่นำมาซึ่งบทนี้นะคะบทนี้ที่หลวงแม่อยากจะเล่ามาจากพระไตรปิฎกเล่มที่13ค่ะพูดถึงเรื่องฝนว่าลักษณะของฝนนั้นน่ะบางทีก็มีพายุ เสียงฟ้าร้องคำรามนะคะแต่ปรากฏว่า ไม่มีฝน ไม่มีฝน ถูกหลอกนะคะเราก็ถูกหลอกพักเนี้ย 2-3 วันมาเนี่ยนะคะหลวงแม่ก็สวดมนต์ขอพระพิรุณนะคะขอฝนที่นี่ปรากฏว่าไปตกที่กรุงเทพซะมหาศาลมีลูกเห็บตกที่ทำเนียบนะคะแต่ไม่มีเลยที่นี่รอมาวันที่3แล้วนะคะรอมาวันที่3ก็อยากได้ฝนเหลือเกินพอมีอยู่วันหนึ่งฟ้าครึ้มนะฟ้าครึ้มลมเย็นลมเย็นพอลมเย็นเนี่ยเรารู้เลยว่าฝนตกที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ไม่ใช่ที่เรานะคะเหมือนกับเลยเราไป ท้องฟ้าคำรามแต่ไม่มีฝน เปรียบเหมือนกับคนที่ ดีแต่พูด พูดเยอะ แต่พอถึงบททำ ไม่ค่อยทำนะคะนี่ในทางกลับกันก็จะมีประเภทว่าฝนตกเลย ไม่มีท้องฟ้าคำรามกับพอถึงก็ฝนตกเต็มที่เลยนี่ก็เปรียบกับคนที่ ทำ แต่ไม่พูด นะคะนี่ก็มีคนอีกประเภทหนึ่งฝนอีกประเภทหนึ่งที่ ทั้งไม่คำรามทั้งไม่มีฝน ทั้งไม่คำรามทั้งไม่มีฝนนะคะท้องฟ้าเงียบนิ่งสนิทไม่คำรามแล้วก็ไม่มีฝน หรืออีกอย่างหนึ่ง คำราม thunder นะคะฟ้าร้องแล้วก็มีฝน แล้วก็มีฝนนะคะก็หมายถึงคนนี้พูดด้วยแล้วก็ ทำด้วยนะคะส่วนคนชนิดที่3นั่นก็คือทั้งไม่ทำทั้งไม่พูดนะคะไม่เอาไหนไม่ได้เลย พูดก็ไม่พูดทำก็ไม่ทำนี่ ใน พระไตรปิฎกเนี่ยเปรียบต่อไปค่ะเปรียบต่อไปว่าถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเปรียบกับคนที่ ถ้าเสียงดังนะคะถ้าเสียงดังก็คือคนที่ รู้ในหลักอริยสัจแต่ว่าถึงเวลาปฏิบัติไม่ปฏิบัติ ก็เหมือนกับ ฟ้าร้อง แต่ฝนไม่ตกไม่ได้ผลประโยชน์จากฝนนะคะหรือว่า ปฏิบัติ แต่ว่า ลำพังแต่การปฏิบัติโดยที่ไม่ได้เข้าถึงอริยสัจสี่ นะคะก็จะได้ส่วนหนึ่งแต่จะไม่ได้อีกส่วนหนึ่งหรือว่าทั้งปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติทั้งเรียนรู้ในอริยสัจสี่ก็ไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะตกลงไม่ได้มรรคไม่ได้ผลทั้งสิ้นหรือมิฉะนั้นเป็นผู้ที่ทั้ง เรียนรู้ในอริยสัจสี่แล้วทั้งปฏิบัติ คนชนิดที่สี่เนี่ยก็จะเป็นยังไงคะ ได้มรรคได้ผลได้ผลจากการเรียนรู้ในอริยสัจสี่ถึงซึ่งการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะก็จะได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเห็นฝน เราเห็นท้องฟ้า เราเห็นฟ้าคำรามนะคะเราก็จะนึกถึงว่าเราเนี่ยนะเอาแต่พูดหรือเปล่านะคะเอาเรื่องฝนเนี่ยมาเปรียบเทียบมาตรวจสอบตัวเองว่าเราเนี่ยเอาแต่พูดหรือเปล่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหน วิพากษ์ตัวเองวิพากษ์ตัวเองนะคะให้คะแนนตัวเองนะคะว่าเราดีแต่พูดหรือเปล่าปฏิบัติไปถึงแค่ไหนแล้วนะคะก็จะเป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันมันก็ จะ เตือนใจของเราว่าถ้าเรามัวดีแต่พูดแต่ไม่ได้มีการปฏิบัติเนี่ยเราก็จะไม่ได้มรรคไม่ได้ผลเราก็ไม่สามารถที่จะเป็น ผู้ขายสินค้านะผู้ขายสินค้าที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ ได้ประโยชน์จากสินค้านั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะ เป่าประกาศบอกกล่าวเขาว่าสินค้าที่เราขายนะดีถ้าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเราต้องการที่จะรักษา ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าเราต้องเป็นคนปฏิบัติ เพราะเราจะประกาศธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชีวิตของเราว่า ธรรมะของพระพุทธองค์นั้นเป็นจริงเมื่อทำแล้วเป็นอย่างนี้ไงนะคะเราที่เคยเป็นคนโมโหโกรธามากด่าชาวบ้านเข้าไปทั่วน่ะเมื่อปฏิบัติแล้วเราคลี่คลายอย่างนี้นะคะเราจะเอาตัวเราเอง เป็นผู้ขายสินค้าที่ดีนะคะสินค้าที่เรากำลังพูดถึงก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติเราจะแสดงออกในวิถีชีวิตของเรานะคะให้ปรากฏว่าถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก้าวล่วงทุกข์ได้จริงนะ เราก้าวล่วงทุกข์ได้จริงที่ตัวเราเองนี่แหละนะคะทำให้ปรากฏที่ตัวเราเองก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะ We talk about four different kinds of rain. The one kind, there is lots of thunder, but actually there's no rain. So it is compared, this particular sutra compared to people who talk a lot, but does not practice, does not put into action, does not practice. Then another kind, there is both no thunder, or there's a heavy rain but no thunder. So there are those people who really put into practice, really action type of personalities, but do not speak. Do not speak about it, do not teach maybe, do not teach, do not speak about it, but action. And the third kind of a person is one who does not speak and does not practice. So both no action and no verbal communication. And the last one is compared to the rain, which is both Thunder comes before and then heavy rain. So both you speak as well as you also put it into practice. So this is what has been recognized, what has been proposed, that we should be the fourth kind of rain, that thunder comes first and then the rain comes. So we get both. We get the warning. Thunder is like the warning that very soon, be prepared, go out if you have clothes hanging outside, go out and remove the clothes inside because it's going to rain now. So thunder comes before, reminding you that now the rain is coming soon. So both thunder and the rain, we should be like that. That we should speak about the Dharma of the Buddha, and we should also put the Dharma of the Buddha into practice. And that's how we are going to continue as a ธรรมทูตนะ as ambassador. We can continue as ambassador เป็นพระธรรมทูต พระธรรมทูตที่แท้จริงก็คือผู้ที่สื่อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชีวิตของเรา เราอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง เราอาจจะเป็นคนที่ไม่มีวาทศิลป์ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติที่ตัวเรา คนเขาเห็นเขาบอกโอ้ คนนี้ไม่ธรรมดา เพียงแต่เขาเห็นว่าโอ้คนนี้ไม่ธรรมดา เกิดศรัทธาละ เกิดศรัทธาละ จำพระอัสสชิได้ใช่ไหมคะ ตอนที่พระสารีบุตรแสวงหาครูบาอาจารย์ เห็นพระอัสสชิเดินมา พระอัสสชินี่เป็นหนึ่งในห้าจำได้ไหม จำได้หรือเปล่าพระอัสสชินะคะ โกณฑัญญวัปปะภัททิยมหานามะและอัสสชินะคะ พระอัสสชินี่เป็นหนึ่งในห้าของ ปัญจวัคคีย์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยบวชแล้วนะคะ พระอัสสชิเดินมา เดินบิณฑบาต พระสารีบุตรยังไม่ได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะคะกำลังแสวงหาครูบาอาจารย์ เห็นพระอัสสชิเดินมาด้วยท่าทางที่ งดงามเรียบร้อยมาก ประทับใจเกิดความศรัทธาเพียงจากกายกรรมเท่านั้นน่ะกายกรรมของพระอัสสชิเข้าไปถามพระอัสสชิว่า ครูบาอาจารย์เป็นใครยังไงนะคะ มีธรรมะอะไรข้อไหน พระอัสสชิท่านมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมาก ท่านบอกว่าถ้าอยากจะรู้ธรรมะเนี่ยต้องไปถามพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านนะคะ นั่นเองเวลาที่พระสารีบุตรเนี่ยเวลาที่จะนอนนะพระสารีบุตรจะดูว่า ท่านอัสสชิพระอัสสชิเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอาจารย์คนแรก อยู่เมืองไหน และเมืองนั้นนะอยู่ทิศไหน พระสารีบุตรจะหันศีรษะไปทางทิศนั้น เพื่อแสดงความเคารพต่อพระอัสสชิ พระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์หันศีรษะไปทางทิศนั้น เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเป็นพระธรรมทูตเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง สำหรับเราบางคนเราพูดไม่เก่งแต่ขอให้น้อมนำคำสอนมาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ปฏิบัติในชีวิตของเรา เราก็จะ เป็นตัวแทนนะถือว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลูกสาวของพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนที่จะแสดงว่าธรรมะนั้นหากปฏิบัติแล้ว ได้ผลยืนยันว่าได้ผลจริงนะคะนี้จึงจะถือว่าเราช่วยกันปกป้องรักษาพระศาสนาได้นะคะสืบต่อไปแล้วก็ให้ไป ขยายผลเผยแผ่ออกไปสู่วงกว้างได้มากขึ้นนะคะโมทนากับลูกทุกคนรู้สึกวันนี้แข็งขันอ๋อเขานัดกันมาวันพระเหรอวันพระใช่ไหมวันพระบรรดาลูกทิศมาวันพระแต่นี้ลูกทิศที่เหลืออยู่3ไม่ใช่ลูกทิศลูกเนนที่ยังเหลืออยู่3คนก็จะดีใจว่าโอ้บรรดาเนนที่บวชรุ่นเดียวกันนะเขายังไม่ทิ้งเราเขาอุตส่าห์โผล่หน้ามาให้เห็นและข้อสำคัญในมือถืออะไรมาด้วยไม่ได้มีแต่ อะไรนะหวีเพื่อสองหวีเพื่อสองหวีเพื่อสองหวีนี่เป็นภาษาจีนค่ะภาษาจีนที่ดร.กาญจนาเขาสอนคนจีนจะใช้คำพูดว่าเดินมามือเปล่าไม่ได้ถืออะไรมาเนี่ยนะคะคนจีนจะบอกว่าเดินมามีเพียงเป้ยสองหวี นี่มือหนึ่งคือหนึ่งหวีนะคะอีกมือหนึ่งคือหนึ่งหวีนะคะที่มาด้วยเป้ยสองหวีในโดยนัยยะแปลว่าอย่างนั้นคนไทยบอกว่ามามือเปล่านะคะแต่ภาษาจีนบอกว่ามาเพียงเป้ยสองหวีนะคะคือไม่ได้มีอะไรติดมือมานี่ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนนสนใจเพื่อนหรือสนใจที่ของที่เขานำมาถวายพูดนี้พูดแซวนะพูดแซวเนนเล่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามทั้งลูกเนนนะคะทั้งหลวงพี่ก็ดีใจที่เห็นลูกทิศนะคะไม่ลืมแล้วก็ยังเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนแล้วก็มาดูแลนะคะขอโมทนาค่ะ